ผ่านมาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น และความแข็งแกร่งของนายน้อยหลี่พัฒนาขึ้น นายน้อยหลี่ ผมอยากถามเกี่ยวกับขอบเขตการบ่มเพาะของคุณ หลังจากการได้รู้ว่าคุณอยู่ในขอบเขตก่อกำเนิด ผมก็ค้นหาตำราโบราณ และในที่สุดก็พบบันทึกเกี่ยวกับขอบเขตการบ่มเพาะของคุณ ตามตำราโบราณพวกนั้น พลังภายนอกของเรา พลังภายใน และขอบเขตการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการบ่มเพาะลมปราณ ในขณะที่สติปัญญา การหวนรำลึก และอำนาจสูงสุด เกี่ยวข้องกับขอบเขตก่อกำเนิด แต่พูดตามตรง การหวนรำลึกในระดับปัจจุบันของผม ผมน่าจะอยู่ในขอบเขตก่อกำเนิด แต่พลังของขอบเขตก่อกำเนิดของคุณรู้สึกว่าแข็งแกร่งเกินไป ทำไมล่ะ ลมปราณของโลกเบาบางลงในสมัยนี้ แม้ว่านายบรรลุขอบเขตก่อกำเนิด นายยังได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์นี้ นั่นเป็นสาเหตุที่นายไม่สามารถบรรลุพลังของนายได้เต็มศักยภาพ แต่ขอบเขตก่อกำเนิดของหาหลินเย่มีกลิ่นอายของขอบเขตก่อกำเนิดที่แท้จริง ดูเหมือนเขาบ่มเพาะในสถานที่ที่มีลมปราณเพียงพอ สำหรับฉัน ฉันได้รับพรของลมปราณไท่ซาน ดังนั้น ปราณที่เบาบางมีผลกับฉันน้อยมาก ฉันจงใจกดการบ่มเพาะของฉันเอาไว้ ในขอบเขตก่อกำเนิดนี่ ฉันจะอยู่ยงคงกระพัน
แวบแรก ฟังดูเหมือนโม้ แต่การออกมาจากปากของนายท่าน มันเหมือนกับเป็นข้อเท็จจริงที่เป็นที่ยอมรับ และเขาเป็นคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพูดแบบนั้น
การหมกมุ่นระดับการบ่มเพาะเกินไปจะขัดขวางความก้าวหน้าของนาย สิ่งที่เรียกว่าขอบเขตการบ่มเพาะเป็นแค่มาตรฐานการวัดเท่านั้น ขอบคุณนายน้อยหลี่ มู่หลงไข่หยู นายน้อยหลี่ ไม่ใช่ว่านายพูดว่าต้องการเข้ามาหาฉันเองหรอ เอาล่ะ ฉันอยู่นี่แล้ว
นายกล้ามากนะ นี่เป็นการซุ่มโจมตีเหรอ
ฉันมาคนเดียว นายน้อยหลี่ ฉันให้ตระกูลมู่หลงนายเป็นของขวัญ นายพอใจไหม ฉันอยากรู้ นายต้องการอะไร รายชื่อสมาชิกกิเลนหยกดำ นี่
นายให้มันอย่างง่ายดายเลยเหรอ
ฉันอยากรู้สิ่งที่นายต้องการจริงๆ มู่หลงลั่ว มู่หลงลั่วเหรอ ฉันไม่เคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อน ฉันไม่คิดว่ามีคนชื่อนั้นในตระกูลมู่หลง ขอถามได้ไหม เธอเป็นแม่ของฉัน แม่ของนายเหรอ มู่หลงลั่ว คือนามแฝงของน้ามู่หลงซีคนนั้นเหรอ ฉันรู้ว่ามู่หลงซีเป็นผู้หญิงสำส่อน มันไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่เธอมีลูกชายที่ไหนสักแห่งข้างนอกนั่น แต่นั่นจะไม่ทำให้หลี่เสี่ยวฟานเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันหรอ ไม่ ถ้าเขากำลังทำเรื่องนี้เพื่อเธอ เขาจะไม่ต้องประสบปัญหาทั้งหมดนี้ ดูเหมือนตระกูลมู่หลงมีความลับมากมายที่ฉันไม่รู้ นายน้อยหลี่ ตามสิ่งที่คุณกล่าว ตระกูลมู่หลงยังเป็นตระกูลของแม่คุณ ผมหวังว่าความจริงนั้นสามารถระงับความบาดหมางระหว่างเรา และบางทีเราสามารถหาสันติวิธีเพื่อแก้ปัญหา วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ